สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจจะมามังงะเรื่องราชามังกรไล่ตามภรรยาในตอนที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ห้องหลอมยา หลอมยาออกมาให้ได้ภายในสามวันหากสำเร็จข้าจะพิจารณาเรื่องรับเจ้าเป็นศิษย์ เจ้าค่ะ ฉันจะต้องทำได้แน่ ลูกแก้ววิญญาณ สอดแนม อันดับแรกฉันจะต้องทำความเข้าใจกับหนังสือไสยศาสตร์พวกนี้ก่อน ในหนังสือเขียนไว้ว่าจะต้องใช้พลังวิญญาณเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาวัตถุดิบถึงจะสามารถตอบสนองต่อเตาหลอมยาได้ดีขึ้น ไม่สนแล้วลองดูก่อน ไม่ใช่แบบนี้หรอ เป็นเพราะใส่สมุนไพรหลายชนิดเกินไปหรือเปล่า นี่มัน กลายเป็นยาแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรเดิมไปนี่เนาะ สายพันธุ์นี้น่าจะเป็น โอ้ สายพันธุ์นี้น่าจะเข้ากับมันได้ จะว่าไปการหลอมยาก็ไม่ได้ยากนี่นะ กล้าหาญไม่เบา เปลี่ยนวิธีการผสมยาเองก็เป็นด้วย จากนั้นโยนสมุนไพรเข้าไปในเตาเล็กแล้วก็ ใส่ลงไปให้หมด สำเร็จแล้วทำฉันทำสำเร็จแล้วโว้ย นี่ข้าให้ไปล้วนที่ข้าให้ไปล้วนเป็นวัตถุดิบระดับหนึ่งทั้งสิ้นสามารถทำลายบรรทัดบรรทัดฐานและหลอมยาระดับสองออกมาได้เป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่ง ดูเหมือนว่าจะต้องรับศิษย์สาวกเพิ่มอีกคนแล้วล่ะ นับแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าก็เป็นศิษย์สาวกของข้าหลีเหยียวผู้นี้เข้ามารับการเจิมเถอะ เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ศิษย์คำนับท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ เหตุใดท่านเจ้าเกาะถึงได้ใกล้ชิดมนุษย์ไร้ขนเช่นนี้ มนุษย์คนนี้ใส่ยาพิษอะไรให้ท่านเจ้าเกาะกันแน่ บ้าเอ้ยผู้หญิงคนนี้มีสิทธิ์อะไรกัน ไปต่อตอนที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยค่ะ ตึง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 อันนี้คือตอนที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามเดือนต่อไป นี่คือหยวนเหลหยวนเหลาที่ท่านเจ้าเกาะตั้งใจบ่มเพาะมาถึงสามปี ถ้าหากถูกซางกวนอู้หยางทำลายเข้าเกรงว่าเจ้าเกาะก็คงฆ่านางทิ้งแน่ ข้าได้ไปสอบถามมาแล้ว เมื่อคืนมีแต่ซ่างกวนอู้หยางที่เข้ามาที่นี่ และเมื่อที่เมื่อข้าพบว่าหลวนหลวนเหลาถูกทำลาย ข้าก็รีบมาหาท่านทันที ไม่รู้ว่าจะจะพูดกับท่านเจ้าเกาะอย่างเช่นไรดี ซางกวนอู้หยางทำลายหลวนเหยาหลวนเหลา ท่านดูนี่ ไม่บุบสลาย เป็น เป็น เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร อ้า ข้าก็ว่าใครกันนะที่กล้าหาญชาญชัยถึงขั้นแตะต้องสมุนไพรของท่านอาจารย์ได้ที่แท้ก็เจ้านี่เองเหรอ เจ้าอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เมื่อวานเจ้าลงมืออย่าง เจ้าลงมือยังไม่เด็ดขาดพอ ตราบใดที่มันยังมีรากอยู่ข้าก็สามารถช่วยชีวิตมันได้ แต่ก็ต้องใช้วิธีพิเศษบางอย่าง แมลงพวกนี้ไม่เป็นอันตรายใดๆต่อหลวนเหลา แต่มันสามารถย่อย ย่อยลอยต้นตอและกัดกินผู้ที่ทำลายหลวนเหยาได้ ดังนั้นมันบอกว่า โอ๊ะ มันบอกข้าว่าเจ้าเป็นคนทำลายหลวนเหลา อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยจริงๆนะคะ แม่นางช่างกวนในเมื่อหลวนเหลาไม่เป็นอะไร มันก็คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้น แม่นางเอกก็ไม่จำเป็นต้องห่วงใยอะไรขนาดนี้หรอก มันแน่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าแม่นางเสาเหยาคงต้องลำบากหน่อยนะ แม้แต่ว่าพิษของหนอนนี่อาจจะไม่ถึงตายแต่ทำให้คันจนทนไม่ไหวเลยล่ะ อ้า มือข้า แขนข้า ซางกวนอู้หยางช่างร้ายกาจยิ่งนัก นางทำให้ข้าเป็นผื่นขึ้นทั้งตัว สภาพแบบนี้ข้าไม่กล้าไปพบท่านเจ้าเกาะแล้วล่ะ เจ้าว่าเจ้าทำลาย โอ๊ะ ข้าว่าเจ้าทำตัวเจ้าเองมากกว่านะ ข้าต้องไปดูที่หมีดำสักหน่อย ช่วงนี้มันได้ทำลายทาสยาไปหลายคนมาก ช่างน่ากลัวยิ่ง หมีดำ ฮึฮึ ซางกวนอู้หยางสสสามารถรับมือเรื่องสมุนไพรได้ แต่สำหรับเผ่าสัตว์ร้ายแล้วนั่นเกรงว่าจะถูกฆ่าแทฆ่าเท่าฆ่าแทน เออฆ่าแทนอะมาถึงตอนนี้ร่างกายของข้ายังทุกข์ทรมานมากอยู่เลยนะ เราจะยอมให้มนุษย์คนหนึ่งมากดขี่รังแกเราได้อย่างไรล่ะ เสา เสาหลานใช่ไหมเสาเสาเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เสาเหยาพูดถูก เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าพี่ชายคนนี้จะแก้แค้นให้เจ้าเอง อ่า นี่มันกลิ่นตัวของเสาเหยานี่ คลื่นแรกยังไม่สะทานโอ๊ะยังไม่ทันทลาย คลื่นลูกใหม่ก็โถมเข้ามาเสียแล้ว วันนี้เจ้าโชคดีมาก ของดีที่ข้าได้ใช้มาโอ๊ะใช้เวลาในการกลั่นมาหลายวันอันนี้ข้าให้เจ้าก็แล้วกัน นี่มันก็นานมากแล้วนะ ทำไมยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย คงไม่ใช่ถูกพิษของชางกวนอู้หยางฆ่าตายไปเสียแล้วนะ กลิ่นตัวเจ้ามันเหม็นเขียวมาก ไม่ว่ามันจะเป็นคนหรือสัตว์ร้าย หากขยับได้ก็ล้วนต้องเป็นอาหารเหมือนกันทั้งนั้น ไอ้เศษขวะ เอ้ย เศษสวะ โอเค ไปต่อตอนที่ยี่สิบสองกันเลยค่ะ ท่านอาจารย์เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ นี่คือสิ่งที่ข้าดูแลให้ท่าน สวนยาสวนดอกไม้ นี่น่ะหรอ เหตุผลที่เจ้านำยาสมุนไพรของข้าไปทำอาหารว่าง มันเป็นเศษที่เหลือจากการกลั่นยาของข้าจะทิ้งยังไงก็จะทิ้งมันก็ยังไงอยู่ ถืออย่างไรเสียท่านก็ไม่ทานของมนุษย์อยู่แล้วนี่ ท่านก็ต้องดูหมิ่นสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ท่านอาจารย์หากถ้าหากว่าท่านไม่รังเกียจ เครื่องนี้ข้าให้ท่าน เจ้าเอาออกไปสกปรกชะมัดจริงด้วย ข้ายังเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ท่านด้วยนะ เซอร์ไพรส์ รู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี ข้าค้นพบวิธีกลั่นยาแบบใหม่ ตุ้ม ตุ้ม ซางกวนอู้หยาง ขอโทษเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเหตุใดทำไมมันถึงระเบิดเช่นนี้ ข้าจะซ่อมให้ท่านเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ แย่ ให้อภัยข้าเถอะนะ งื้อช่วงนี้พลังอำนาจของศาลามังคุดดุเดือดจัง ดูดุเดือดจัง อืม ก็แง่ล่ะ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นพลังอำนาจที่เพิ่มขึ้นใหม่ว่ากันว่าเจ้าของศาลามังกรเป็นเผ่ามังกรด้วยนะ ศาลามังกรเผ่ามังกร ดูเหมือนว่าที่มีที่นี่จะมีหลายชนชั้น หลายชนเผ่าเลยสินะ เจ้าว่าไหมเป่าเป่า ลมปราณวิญญาณล้อมรอบ โอ้ยทำไมไม่อีกแล้วล่ะเนี่ย งานเข้าอีกแล้ว ท่านอาจารย์ เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็พิมพ์เพจผู้แปลนะคะ ก็จะเห็นเพจผู้แปลขึ้นมานะ ก็สามารถกดเข้าไปเพจที่เพจผู้แปลค่ะนะคะ ก็จะมีมังงะหลายเรื่องเลย ก็สามารถเรียกอ่านได้เลยนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ